สวัสดีครับผมพีทนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูหมู่บ้านอรุณวรรณสุขาภิบาล 5 ซอย 75 บอกเลยหลังเนี้ยใกล้ปากซอยมากเลย อันนี้ที่เห็นรถผ่านๆเนี่ย อันนี้คือเส้นสุขาภิบาล 5 ใกล้ๆเนี้ยโรงเรียนสารศาสตร์สายไหมเดินได้ ปล่อยเช่าก็ได้ เพราะว่าตั้งแต่ผมติดประกาศขายไปเนี่ย มีคุณครูฝรั่งเนี่ยก็มาสอบถามขอเช่าขออะไรเยอะ แล้วหลังเราเนี่ยเป็นหลังแรกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าไป ในบ้านเนี่ยก็จะจอดรถได้1คัน พื้นชั้นล่างเนี่ยก็เป็นกระเบื้องหินอ่อน แล้วก็ยาวค่อนข้างจะใหญ่นะค่อนข้างจะเป็นทาวน์เฮาส์ทรงใหญ่เหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับโครงการอื่นนะ อันนี้เนี่ย20 ตารางวาลืมแจ้ง 20 ตารางวา บันไดอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวก็มีเคาน์เตอร์ครัว แต่ผมบอกนะบ้านนี้ก็เป็นสภาพบ้านมือสองนะ ก็ต้องปรับปรุงเก็บอะไรบ้าง แล้วก็นี่จะเป็น ราง อารมณ์เหมือนรางซักล้างครับผม รางซักล้างไว้ตากผ้าอะไรได้ ตรงนี้ จะพาไปดูชั้นสองไปแบบไวๆเลย ชั้นนี้ก็มีหนึ่งห้องน้ำเหมือนกัน ใช้ร่วมกัน แล้วก็ อันนี้ห้องนอนเล็ก ห้องนอนเล็กเนี่ยจะมี2ห้อง จะมีห้องนี้อีกห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องนอนใหญ่ อยู่ฝั่งหน้าบ้าน อันนี้เลย แล้วก็เป็นวิวหน้าบ้านหน้าถนนแบบนี้เลย ถ้าใครสนใจชอบยังไงปรับปรุงนิดหน่อยผมว่าน่าจะเข้าอยู่ได้เนาะ ยังไงก็สอบถามรายละเอียดมาได้เลย <laughs> บ๊ายบาย